สวัสดีครับ ปกติเวลาเราพูดถึงเรื่องระบบปฏิบัติการหรือ OS เนี่ยนะเอ่อภาพจำแรก ๆ ก็คือต้องเขียนด้วยภาษา C ใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ มันจำเป็นต้องเป็น C เสมอไปหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ เจาะลึกจากเอ่อบทความวิกิพีเดียเกี่ยวกับ OS ตัวหนึ่งชื่อ Genera ครับที่น่าสนใจคือมันไม่ได้ใช้ C เป็นหลักเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่า Genera คืออะไร สร้างมายังไง แล้วมันต่างจาก OS ที่เราใช้ใช้กันยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ Genera นี่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ มันคือ OS ที่สร้างขึ้นด้วยภาษา Lisp เกือบทั้งหมดเลย ซึ่ง Lisp นี่ก็เป็นภาษาโปรแกรมระดับสูงนะคะ แสดงให้เห็นเลยว่า เออ มันมีแนวทางอื่นในการสร้างซอฟต์แวร์ระบบได้เหมือนกัน ไม่ต้องยึดติดกับ C อย่างเดียว
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันเลย Genera นี้มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ Genera เนี่ยจริง ๆ มันเป็นทั้ง OS เชิงพาณิชย์ แล้วก็เป็นเหมือนสภาพแวดล้อมการพัฒนาหรือ ไอ ดี อี แบบครบวงจรเลยนะคะสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์พิเศษที่เรียกว่า Lisp Machines ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Symbolics ค่ะ มันต่อยอดมาจาก OS ของ MIT เอ ไอ Lab อีกทีที่ใช้กับ Lisp Machines ยุคแรก ๆ
Lisp Machines อ๋อ คือต้องใช้ฮาร์ดแวร์พิเศษด้วย
ใช่ค่ะ ในช่วงแรก ๆ นะคะ จุดเด่นสำคัญเลยก็คือมันเป็น OS เชิงวัตถุหรือ Object Oriented ที่เขียนด้วย Lisp เป็นหลักจริง ๆ ไม่ใช่ C หรือ Assembly เหมือน OS ส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ แล้วแล้วการที่มันเขียนด้วย Lisp ทั้งระบบแบบเนี้ย มันส่งผลยังไงบ้างครับกับตัว OS เอง
อ๋อ การใช้ Lisp เนี่ยค่ะ โดยเฉพาะเวอร์ชันที่ Symbolic ใช้ ซึ่งมีส่วนขยายเชิงวัตถุที่ทรงพลังมาก ทำให้ Genera มันเอ่อยืดหยุ่นมาก ๆ ค่ะ มันสนับสนุนการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนมาก ๆ แบบที่ค่อย ๆ เพิ่มเติมฟังก์ชันเข้าไปได้ หรือที่เรียกว่า incremental development แล้วก็ยังทำงานแบบ interactive คือโต้ตอบกับผู้ใช้ได้ทันที
Interactive นี่คือยังไงนะครับ
ก็คือแบบว่าผู้ใช้สามารถเข้าไปดูหรือแม้กระทั่งแก้ไข source code ของระบบได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ ตอนที่ระบบกำลังทำงานอยู่ ซึ่งโค้ดมันมีเป็นล้านบรรทัดเลยนะ แต่ถือว่ากระชับมากเพราะว่ามีการใช้โค้ดซ้ำหรือโค้ด reuse อย่างกว้างขวางค่ะ
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าแม้แต่โค้ดระดับล่างๆ อย่างพวก device drivers หรือ garbage collection ที่ปกติเราคิดว่าต้อง C หรือ assembly เท่านั้น อันนี้ก็ Lisp เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดเขียนด้วย Lisp เลยค่ะ นี่คือจุดที่แบบว้าวมากในยุคนั้น มันทำให้ทั้งระบบมัน dynamic มาก ปรับเปลี่ยนง่าย
สุดยอดเลยครับ แล้วนอกจากเรื่องภาษา Lisp มีอะไรที่ทำให้ Genera มันน่าสนใจเป็นพิเศษอีกไหมครับ
มีค่ะ มี user interface แบบกราฟิกที่ล้ำสมัยมากในยุคนั้น ชื่อ Dynamic Windows มันเป็น ยู ไอ แบบ presentation based ค่ะ
Presentation based อันนี้คือยังไงครับ
คือ ทุกอย่างที่เราเห็นบนจอไม่ใช่แค่รูปภาพสวยๆ นะคะ แต่มันคือตัวแทนของ Object หรือข้อมูลจริง ๆ ที่อยู่ในระบบ เราเลยสามารถใช้เมาส์คลิก หรือใช้คำสั่งกับสิ่งต่างๆ บนจอได้โดยตรงเลย เพื่อจัดการกับข้อมูลเบื้องหลัง ไม่ต้องไปไล่หาเมนูอะไรแบบนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนทุกอย่างบนจอมันมีชีวิต เชื่อมกับข้อมูลจริง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ยังมีระบบจัดการเอกสารออนไลน์แบบ Hypertext ในตัวด้วย เรียกว่า Document Examiner อันนี้ก็ล้ำมาก สามารถคลิกเชื่อมโยงระหว่างเอกสารต่างๆ ได้ คล้ายๆเว็บที่เราใช้กัน แต่มีมากก่อนนานเลยค่ะ
ๆ โห มี Hypertext ในตัว OS เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีระบบจัดการข้อผิดพลาดหรือ Condition System ที่แข็งแกร่งมาก ทำให้ระบบมันฟื้นตัวจาก Error หลาย ๆ อย่างได้ โดยที่แอปพลิเคชันต้องไม่หยุดทำงานเลยอ้อแล้วก็ถึงแม้จะเริ่มบน Lisp Machines แต่ต่อมาก็มีเวอร์ชัน Open Genera แล้วก็ล่าสุดเลยคือ Portable Genera ที่เพิ่งออกมาไม่กี่ปีนี้เองทำให้มันรันบนสถาปัตยกรรมใหม่ ๆ อย่าง เอ็กซ์ แปดหกสี่หก หรือ ARM ผ่าน Virtual Machine บน Linux หรือ Mac OS ได้ด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูความสามารถนี่ล้ำยุคมากจริง ๆ ครับ แต่มันมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมครับ การที่ใช้ Lisp ทั้งหมดแบบนี้
อืม ก็มีค่ะ เป็นคำถามที่ดีเลย อย่างแรกก็คือเรื่องฮาร์ดแวร์เฉพาะเนี่ยแหละค่ะ เดิมทีต้องรันบน Lisp Machines ของ Symbolics เท่านั้น ซึ่งก็ราคาค่อนข้างสูง
ครับ แพงแน่
ค่ะ แล้วก็ Genera เนี่ยหลักๆ ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ใช้งานคนเดียว Single User และที่สำคัญคือการพัฒนาหลักๆ มันหยุดไปช่วงกลางๆ ยุค เก้าสิบ แล้ว ถึงแม้จะมี Portable Genera ออกมา แต่ก็เหมือนเป็นการทำให้มันยังรันได้มากกว่า ไม่ได้มีฟีเจอร์ใหม่อะไรแบบก้าวกระโดดเหมือนสมัยก่อนค่ะ
ๆ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือเทคโนโลยีมันอาจจะล้ำมาก แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องฮาร์ดแวร์กับช่วงเวลาเหมือนกัน โอเคครับ พอเห็นภาพรวมของ Genera ชัดเจนขึ้นเยอะเลย เป็น OS ที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ แสดงให้เห็นว่า เฮ้ย การสร้าง OS นี่มันไม่จำเป็นต้องผูกติดกับภาษา C เสมอไปนะ
มันเปิดมุมมองเราเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่หลากหลายในการออกแบบซอฟต์แวร์ระบบนะคะ
ครับผม วันนี้ก็ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลย ทิ้งท้ายคุณผู้ฟังลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับว่า ถึงแม้ Genera อาจจะไม่ได้เป็น OS ที่เราใช้กันทั่วไปในทุกวันนี้แล้ว แต่แนวคิดเบื้องหลังมัน อย่างเช่น เรื่องการพัฒนาแบบ Interactive ที่รวดเร็ว หรือการที่ Source Code มันโปร่งใสเข้าถึงแก้ไขได้ง่าย หรือแม้แต่การใช้ภาษา High Level สร้างทั้งระบบเลยเนี่ย แนวคิดพวกนี้มันยังส่งผลหรือมีอิทธิพลต่อวิธีที่เราพัฒนาซอฟต์แวร์ในปัจจุบันอยู่บ้างหรือเปล่า ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ